โอ้เกี่ยวเข้าคนเดียวหน่อยยักทายกันเจ้าซีเลียสไปสาเดี๋ยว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 เดียระวังล้มระวังล้มเดี๋ยวบินไปเบิ้งกันะถักทายกับเจ้าเกี่ยวเข่ากันโอ้เกี่ยวเข่าคนเดียวหน่อยยถักทายกันอ่าสบายดีโอ้ยเนาะเกี่ยวเข่าคนเดียวบ่เอ้า ชิปใส่ชิปัใส่อ้ยบินมาเบิองซื้อทักหายซื้อผัวเจ้าไปใส่ละโอ้ยนาบงกว้างเกี่เจ้าเข้าคนเดียวเลยอ๋อกำลังยางออกไปกำลังสิปแต่งตัวดีบ่นี้เข้างามเลยเข้างามนะทุกคนเนาะบูมอาผัวล้าไปใส่บินอ้อมกันเอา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  Chú bà say con bà say, Điều con bà say, Điều con điều con giờ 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 say, điều, điều, điều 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 điều, giờ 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 điều, điều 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 điều, giờ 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 Ôi, giờ băng lông, giờ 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 trời giờ trời trời โอ้ยขี่คุยเหรอวะเออมีโดนมาหากระซิเลนนี่โอ้ยเ็เยียบเข้าไปอีกเอาเอาแล้วเอแล้วเอาแล้วแล้วเลนนียังแลนนียๆยัๆโอ้เลนเนียเย็นจเย็นๆๆเย็นจะอ้ย็นเยนเยเยเยอ้ยผู้สนเลยเาไปใส่ล้วปะนี้เลนไปใส่ โอ้เล่ยนมาเด็กนาย